สวัสดีครับ พบกับเราช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับ วันนี้เราก็มา ตัดพันหญ้านะครับ อยู่ที่ บ้านของควาญหมายนะครับ ช่องพลายแก้วสักใบนะครับ ดูครับ ควาญหมายไม่อยู่ครับ แสดงหนังใหญ่เลยครับพี่แก้วครับ เจะดิ่งดิ่งเจะทิงทิงเลยครับ โชว์แล้วครับ ดูสายตาลึกลักลึกลัก น่าน มาขโมยหญ้าครับไม่ได้มาขโมยนะครับ ขอควานแล้ว <laughs> นี่ครับ ก็เราจะนำไปปลูกนะครับ ก็ให้มาประมาณ 3-4 คันรถนะครับน่าจะอยู่ประมาณ3ไร่ปลูกได้ประมาณ3ไร่ครับ ดูนะครับ แสดงหนังใหญ่เลยครับควานไม่อยู่ครับ พลายแก้วนะครับ ก็ รับบริจาคเยอะนะครับ วันนี้มาตัด2คนกับควานพุทธนะครับควานสีโดโดโดนะครับ รถนี่ก็ได้มาจาก ควานเติงนะครับที่เป็นเพื่อนกันเหมือนกันนะครับช่องน่าจะจำไม่ผิดนะครับ น้องเบญญาสิบทิศนะครับถ้าจำไม่ผิดนะครับ หญ้าก็ ควานหมายนะครับช่องพลายแก้วสักใบนะครับ ก็ขอไปคุณทุกท่านด้วยนะครับที่ไม่ทิ้ง เพื่อนอย่างเรานะครับ เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้ดูแปลงหญ้านะครับ แต่วันนี้เรามาแอบดูพระเอกก่อนครับ ว่าเขาจะแสดงหนังอะไรให้ดู ดู <laughs> จึ๊กจึ๊กนี่นะครับ พอควานไม่เมื่อกี้ควานออกไปแล้วก็ แสดงหนังให้ดูแล้วนะครับยกแข้งยกขาครับ ก็เคยเจอพลายแก้วนะครับ ก็น่าจะประมาณ 5-6 ปีที่แล้วนะครับ ก็นิสัยยังไม่เปลี่ยนครับยังเป็นนักแสดงเหมือนเดิม นะครับ ดูครับ รูปร่างสูงใหญ่ขึ้นเยอะนะครับ ดูนะครับได้ยินเสียงควานไม้เอื้อเอื้อเงียบแล้วครับ <laughs> เงียบแล้วครับ นักแสดงตัวยงครับผม เนี่ยครับวันนี้เราวิ่ง เที่ยวที่2แล้วนะครับ เนี่ยเต็มคันนะครับแล้วก็ยังเหลืออีก เยอะนะครับ ดูครับพอได้ยินเสียงควาน ซูมซูมซูมดูหน่อย พอได้ยินเสียงควานปุ๊บหันหนีเลยครับ <laughs> นะครับ เนี่ยครับ ฮะ ควาน เราไม่ทิ้งกันครับเพื่อนๆครับก็เรียนรุ่นเดียวกันสมัยมัธยมประถมนู่นนะครับกับควานหมายควานเติง แล้วก็อีกหลายท่านที่ยังช่วยเรานะครับ เราก็มาแบบลำบากนะครับ ไม่คิดไม่ฝันว่าจะต้องกลับมาบ้านเหมือนกันครับ นี่ครับ นี่ก็หญ้าก็ รถก็บริจาคเหมือนกันครับ ยืมเขานะครับเพราะตัวเองไม่มีรถใช้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเที่ยวนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปเอาอีกเที่ยวหนึ่ง ฮะ ไปยังอูจ้ะ นี่ ก็เหลืออีกนิดหน่อยครับเดี๋ยวจะตัดให้เสร็จเลย เหลือนิดหนึ่งครับ ก็เหลือเดี๋ยวไปตัดให้เสร็จก่อนครับ ก็ พันหญ้านะครับ ปลูกเตรียมไว้ เพื่อหน้าแล้งนะครับช่วงนี้หน้าฝนก็จะลำบากหน่อยนะครับ สีเชือกของเรานะครับก็ต้องปลูกประมาณ ถ้าจริงๆแล้วมันก็น่าจะ12 ไร่ แต่ที่ไม่มีครับ ที่มีแค่4 ไร่ 3-4 ไร่ครับ ก็ยังดีครับที่มีพี่ปลูก ก็ต่อไปก็ ถ้ามีที่ปลูกก็จะขอเพื่อนๆปลูกอีกนะครับ ก็ ถือว่ากลับมาบ้านก็ ยังดีครับที่มีพรรคพวกช่วย เพื่อนไม่ทิ้งกันครับพี่น้องชาวช้างรักช้างเหมือนกันไม่ทิ้งกันครับ ผมก็ขอบพระคุณมากนะครับ ขอบคุณอย่างยิ่งนะครับควานไม้ควานเติงนะครับ ที่บริจาครถ ในหญ้าพันหญ้านะครับถ้าซื้อนี่ก็ ผมตี3รถนี่น่าจะไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับ10,000นี่ น่าจะเป็นหมื่นแหละ หมื่นก็ไม่มีปัญญาที่จะซื้อแล้วครับเพราะว่า เงินก็ไม่มีเลยนะครับ พูดตรงๆครับไม่อายครับ ไม่มีก็ได้บริจาคจากเพื่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็น หญ้าครับจากควานเล็กด้วย ครับ ก็ควานเทนกับควานเต้ยก็ให้ไปเอาอีกนะครับ ก็ ยังไม่ไปเอานะครับตอนนี้ก็คือว่าจะปลูก ก่อนนะครับ ปลูกให้เสร็จครับ วันนี้บรรยากาศ ก็คลึ้มคลื้นนะครับ แต่สองหนุ่มเราไม่ได้ออกจากบ้านนะครับวันนี้ได้เล่นดินทราย นะครับ ก็ขอบคุณไปยัง ช่อง แซมสั้นขวัญเมืองนะครับ นำโดยพี่เล็กนะครับที่มอบ นี้ให้นะครับ นี่นะครับหญ้าสวยๆนะครับ สวย ครับผม เดี๋ยวตัดก่อนนะครับช่วยกันตัดก่อน เดี๋ยวฝนจะตกมาครับ ขณะนี้ตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะลำเลียงขึ้นรถ ไปให้แม่บ้านที่อยู่บ้านปอกแล้วก็เพื่อทำการปลูกครับแต่วันนี้ก็ตัดก่อนนะครับไปรถหนึ่งน่าจะกลับมาอีกรถหนึ่งพอดี เดี๋ยวไปแอบดูพี่แก้วครับ ดูครับ แก้ว เดี๋ยวอุ้ย แอบดูดีกว่า ขอแล้วไม่ได้ขโมยเด้อขอแล้วเด้อ ก็วันที่25นี้นะครับควาญหมายก็ได้ชักชวนนะครับเชิญชวน ให้มาบุญกฐินนะครับงานกฐินบ้านตะกลางนะครับ เดี๋ยวผมก็จะทำมานำพลายทรัพย์มงคลกับซีดอโดโดมานะครับร่วมงาน นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ดูครับพี่แก้ว ยึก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  เจอกันตั้งแต่เล็กแล้วเราอ่ะ สมัยเด็กๆพี่แก้วเนี่ยนะครับ จะเป็นช้างที่ แบบนี้แหละครับลักษณะแบบนี้แต่ว่า ทำใส่ แรงกว่านี้นะครับแล้วก็ เหมือนกับนักเลงนะครับพอโตขึ้นมาก็เหมือนกับนิ่งกว่าครับแต่ก่อนจะโอ้โหแทงดินแทงอะไรงัดร้องเปล่าๆโชว์เลยครับถ้าคนอื่นมาบ้าน นิสัยเขาก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าทำใส่เหมือนกันแต่ว่านิ่งกว่าเขาเยอะครับ แต่ดีนะครับเมื่อกี้ได้ยินเสียงคุณพ่อตาของควานสมหมายตะโคกมา แก้วเงียบเลยนะครับ ดูครับ ก็ผมคิดว่างาจะไม่ยาวขนาดนี้นะครับ โอ้งายาวเหมือนกันครับ เนี่ยครับจอมผลิตงากระเด็นครับ เหมือนกันกับพลายทรัพย์มงคลครับถนัดซ้ายเหมือนกันครับ จอมผลิตงากระเด็นนะครับ แต่พี่แก้วนี่ถ้าไม่ใช่ควานเอาเรื่องนะครับ ไปมั่วสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็ แอบดูเรื่อยๆนะครับ ได้แล้ว ได้แล้ว มีบ้านอยู่อย่างดีนะครับเรายังไม่มีบ้านนะเขาเลยครับ ก็สู้กันไปเรื่อยๆครับ เผื่ออะไรจะดีขึ้นช่วงนี้ก็เน้น ลำบากหน่อยก็หญ้าช้างครับต้องปลูกหญ้าไว้ครับ เพราะว่าเราก็ คนก็ให้มากก็เกิดความเกรงใจเหมือนกันครับช้างเขาก็มีใจเขาใจเราครับแต่ก็ให้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วครับ ภาคภูมิใจครับแล้วก็ ดีใจกับเพื่อนที่ไม่เคยลืมดีใจกับเพื่อนฝูงพี่น้องชาวช้างที่ไม่เคยลืม พวกเรานะครับ นะครับ ก็เต็มคันแล้วครับคันหนึ่งเดี๋ยวเราจะเอาไปที่บ้านแล้วก็ให้แม่บ้านปลูกก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่ ไปครับ พอมาถึงบ้าน นะครับก็ทำการ ปอกนะครับส่วนปลายก็ให้ช้างนะครับ นะครับไว้ปลูกเพื่อปลูกนะครับ นี่ครับส่วนปลาย อ๋อ นะครับได้ดินทราย นอนสบายวันนี้ปลูกบ้านแล้วครับอากาศไม่ร้อน นะครับ ก็ ปลายส่วนปลายเราก็ให้ ช้างกินนะครับส่วนต้นก็เอาไปปลูกนะครับ ดูครับ กินอย่างเดียวเลย นะครับ ก็ นี่ทำการ ครับ ก็คันสุดท้ายแล้วนะครับที่เรามาเอา วันนี้นะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ มีเจ้าแค่คำว่าขอบคุณนะครับ เนี่ยครับ สถานีก็ขอขอบคุณนะครับไปยัง ช่องพลายแก้วศักดิ์ไพนะครับ แล้วก็ช่อง ไอ้น้องเบญญาสิทธินะครับ ที่บริจาครถกับพันหญ้านะครับให้กับช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดได้ไปปลูก ไว้เป็นหญ้ากินนะครับ ก็ขอขอบพระคุณณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณ FC ที่ติดตามทุกท่านตอนนี้อากาศแรงมากครับ เหมือนกับฝนจะตกเลยครับ <coughs> ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้เรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับช่องสีโดโอ้ <laughs> ช่องพลายทรัพย์มงคลสีโดโดโดนะครับเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ ก็สวัสดีครับ